สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า MRT บางยี่ขันนะฮะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถกระป๋อนะฮะจาก MRT บางยี่ขันไปที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าก็ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับถ้าเกิดในคลิปบางส่วนที่ผมที่พูดฟังไม่รู้เรื่องถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดพลาดอาจจะมันก็ต้องกราบขออภัยนะทุกคนรถก็มาพอดีนะทุกคน จริงๆนอกจากรถกระป๋อแล้วนะฮะ ก็ยังมี รถเมล์นะฮะสาย ยี่สิบแปด นะฮะที่สามารถไปห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าได้นะครับ ก็มีหลายตัวเลือกนะฮะถ้าเป็นสาย ยี่สิบแปด ก็จะเป็นของไทยสมายบัสนะฮะเป็นรถ อี วี นะครับ ตะกี้รถก็วิ่งข้ามสะพานข้ามคลองบางยี่ขันนะครับ จรัญอพาร์ตเมนต์นะ ตอนนี้รถก็วิ่งเข้าสู่ถนนบรมราชชนนีแล้วนะทุกคน ถนนบรมราชชนนีนะฮะก็จะวิ่งยาวๆไปจนถึงอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ ถ้าจะไปมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาก็สามารถใช้ถนนเส้นนี้ได้นะครับ ตรงนี้เป็นโลตัสปิ่นเกล้านะ ก็จะมีรถแท็กซี่จอดรอผู้โดยสารนะทุกคน เซ็นทรัลก็ถัดไปอีกนิดนึงนะ ตรงนี้ก็จะมีของกินเยอะแยะมากมายนะครับ มีเสื้อผ้าขายด้วยนะ แล้วก็มีตลาดมารวยปิ่นเกล้านะครับ ถึงห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วนะทุกคน ก็ถึงห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ค่าโดยสารรถกระป๋อก็อยู่ที่ แปด บาทตลอดสายนะครับ ถ้าเป็นบ้านผมก็ สิบ บาทแล้วนะ ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ